สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับน้องอูมาพบกับช่องน้อง Oulongxan หลังจากที่แบบมื้อนี้อ่า ไปถ่ายคลิปละเฮ็ดคลิปเสียเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบบ่มีคลิปลง <laughs> ความศรีธัญญา มื้อนี้สิมากินอ่า กินมี่เนาะ กินมี่ กินสิ้นรอด มาดึกหน่อยนึง โอ้โห เสียงยินเสียงพัดลมบ่วะเปิดพัดลม เพราะว่าอากาศร้อนเดี๋ยวมอดก่อน มอดมอด ย่านทุกคนคิดฮอดเนาะว่าไปใส่ปกติจะลงสองคลิปต่อมื้อเนาะวันนี้บ่ได้เอาลง ศรีธัญญา อืม อืม ใส่น้ำหลายโพดจักจาง ทุกคนคือสิ บางคนก็สิอันคิดเลยเนาะว่า น้องอูอยู่เฮือนกับแม่น้องแม่น้องอูขายเครื่องเนี่ยน้องอูกินเครื่องอยู่ฮ้านบ่สิเนาะบ่มีคนอยากฮู้ดอกบางเทื่อก็ได้แต่ว่าน้องอูอยากตอบ <laughs> คือน้องอูบ่ค่อยได้กินเด้ทุกคน น้องอูบ่ค่อยกินอีหยังอัน แบบค่อยมาจุกมาจิกหั้นน่ะ กินหลายก็แท้แต่ว่าสิกินเป็นคาบ จะกินแบบเป็นคาบกินแบบ ตอนเช้ากินแล้วแล้วก็สิกินตอนสวยแล้วก็ตอนแลงแบบนี้นะจะกินหลายแต่สามคาบเสียจะบ่ค่อยกินบางจ้องมาแจ๊กขนมก็ ส่วนหลายบ่ค่อยกินแต่ก็กินอยู่แต่ก็ถ้าสิเว้าแล้วก็น้องอูก็บ่ค่อยกินเครื่องในฮ้าน เขาจะกินเครื่องฮ้านแม่ก็ ส่วนหลายมันมักลุกมากินตอนดึกกินมี่ แล้วก็คันถ้ามื้อใดเฮ็ดคลิปก็จั่งค่อยได้เอามากินมามาเฮ็ดหั้นน่ะคันถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดคลิปก็บ่ได้กิน <laughs> คือแบบเอามี่ไปเตาไปตำมาเนี่ยนะ แม่นอนแล้ว นอนแล้วแม่
อืมนอนละ อืม
แซ่บ ฮ้อน อืมแซ่บ อืม แซ่บ ทุกคนสิว่าน้องอูถนัดซ้ายบ่ น้องอูบ่ได้ถนัดซ้ายเด้อ อูถนัดขวาแต่ว่าน้องอูใส่กล้องหน้ามันก็เลย คือว่าจับอีหยังเบื้องซ้าย แต่ว่าซ้ายกะ กะได้อยู่แต่ว่า บ่เก่งเท่าขวาเนาะ แต่เวลาอันแบบว่า ตำเครื่องตำของเนี่ยก็ตำเบื้องซ้ายก็ตำเนาะ แต่ว่าแม่จันเนี่ย แต่ก่อนถนัดขวาแต่เดี๋ยวนี้สิมาถนัดซ้าย เพราะว่า ตอนแม่จันยังน้อยตอนอายุ จักปีแม่ สิบว่ะ
สิบสองปี
สิบสองปีแม่จันเป็นอัมพาตเนาะทุกคน เป็นอัมพาตครึ่งซีก น้องอูก็หากับมาฮู้ตอนใหญ่เลยว่าแม่อ่ำว่าเออว่าแม่จันเคยเป็นอัมพาตครึ่งซีก เป็นอัมพาตข้างในข้างขวาแม่
ทำขว
เป็นอัมพาตข้างขวาและศพเบี้ยวศพเบี้ยวตอนนั้นท่านแม่เล่าให้ฟังว่า แม่จันท่านไปเอาน้องให้อ้ายอยู่เวียงแต่บ่แม่นอ้ายแบบอ้ายคิงๆแต่แบบเป็นอ้ายฮักของลูกของพ่อตู้หั้นนะสินะและทีนี้ละ อ่าแล้วทีนี้ละอัน ไปไปได้จักเดือนแม่ไปได้จักมื้อแม่
ไปม่วงประมาณทิศหนึ่ง
แม่ว่าไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไปแล้ว ตื่นนอนมาละปกติหัน อ่าพอลุงอันนั้นว่าว่าปกติหันแม่จะเป็นคนที่นอนที่นอนตื่นเช้าตื่นดึกหั้นนะตื่นดึกเพราะเราไปอยู่นำเพิ่นต้องลุกมาเฮ็ดเวียกเด้ แล้วทีนี้ละ มื้อนั้นหันแปลกเพราะว่าแปดโมงแล้วแม่ยังบ่ตื่นนอน แล้วเพิ่นละเข้าไปเบิ่งแม่อยู่ในแล้วแม่หันลุกบ่ได้เป็นอัมพาตครึ่งซีกปากกะเบี้ยว เบื้องขวากะ ปากกะเบี้ยวแล้วเบื้องขวากะสิเบื้องขวากะสิแบบบ่ ใช้งานบ่ได้หั้นนะอืมแล้วทีนี้แล้วเป็นแนวนั้นก็เขียนเขียนจดหมายอะแม่ไปหาไปตู้น่ะแม่
เออบ่แม่นเขียนจดหมายนะข่าวอยู่ในโทรทัศน์
เอาอีแม่เอาโทรทัศน์พุ่นน่ะ
เออ ข่าวอยู่ในวิทยุ
อ๋อแล้วเพิ่นออกข่าวอยู่วิทยุสมัยเมื่ออีแม่สิบสองปีเนาะข่าวออกวิทยุ ว่าอัน ว่าอัน อ่าลูกลูกผู้นั้นผู้นี้มาเบิ่งแด่เดี๋ยวนี้หั้นเป็นอัมพาตครึ่งซีกอันนี้หั้นนะแล้วพ่อตู้ขายขายงัวได้จักพันกว่าแม่
ขายงัวที่สาวพัน
แม่พ่อตู้กับแม่ตู้หั้นขายงัวได้ซาวพันได้ซาวพันกีบเนาะได้ซาวพันกีบซาวพันกีบตะกี้ก็น่าจะประมาณ สามสี่ ล้านเดี๋ยวนี้เนาะหรือว่า สี่ห้า ล้านเดี๋ยวนี้ถ้าเทียบราคาเนาะได้ซาวพันกีบแล้วเอาไปซักยาให้แม่อยู่เวียงเนาะเอาเงินนั้นไปซักยาให้แม่อยู่เวียงโรงหมอที่แม่ไปเป็นโรงหมอมโหสถทุกคนโรงหมอมโหสถก็ถือเป็นโรงหมอหนึ่งเนาะว่าเป็นโรงหมอที่ใหญ่หั้นนะเออในลาวโรงหมอที่ใหญ่ในลาวตอนสมัยน้องอู้ตอนนั้นก็เคยไปอยู่เนาะอ่ะแล้วไปซักยาไปซักยาทีนี้นะดีขึ้นบ่แม่
ดีเดือนหนึงแล้วแม่ก็ดี
เอออีแม่ไปซักยาห้าเข็มเข็มหนึ่ง
สี่สี่เข้ม
สี่เข็มเข็มหนึ่งห้าพันกีบเออลงว่าห้าเข็มสี่เข็มทุกคนเข็มหนึ่งห้าพันกีบแสดงว่าซักหมดสาวพันนั้นสี่เข็มเข็มหนึ่งห้าพันกีบแล้วก็เดือนหนึ่งแล้วแม่หันเศร้าแล้วแม่หันดีคันถ้าว่าคิดย้อนไปเนาะคันถ้ามื้อนั้นแม่บ่ไปเอาน้องให้อายอยู่เวียงจันทน์นั้นอีแม่คือสิแบบเป็นพิการเท่าฮอดทุกมื้อนี้เพราะว่าย้อนไปเมื่ออ่าสามสิบปลายปีก่อนหั้นเนาะมันมันบ่ได้มีเทคโนโลยีอันเดอสิแบบว่าเฮออันเฮออันรักษาได้คือแนวนี้หั้นนะแล้วก็บ่แม่นว่าเทคโนโลยีพ่อตู้แม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่าถ้าลูกไปแนวนี้สิเอาไปแนวเดอหั้นนะเพราะพ่อตู้แม่ตู้ก็เป็นคนแบบอยู่บ้านนอกเนาะสิไปแนวเดอก็สิเอาไปเป่าไปอันเดอซื่อหั้นแหละถ้าไปไปเป่าคือหมอผีอันเดอซื่อหั้นแหละแต่ว่าโชคดีที่แม่ไปเวียงจันทน์เนาะก็เลยหายดีคันถ้าซั้นอู้ก็คือสิบ่ได้เกิด <laughs> แล้วทีนี้ปัจจุบันนี้แม่จันขาเบื้องหนึ่งจะน้อยขาเบื้องหนึ่งจะใหญ่ไอ้ทุกคนคันถ้าไผบ่สังเกตจะบ่ฮู้ว่าแม่ขาเบื้องหนึ่งน้อยขาเบื้องหนึ่งใหญ่ขาเบื้องขวาจะน้อยแต่ขาเบื้องซ้ายหั้นจะใหญ่จังซี้นะอืมขาเบื้องขวาจะน้อยแต่ขาเบื้องซ้ายหั้นจะใหญ่อันพ่อว่าแต่ก่อนพ่อก็มาเอาแม่ก็บ่ได้ฮู้ว่าแม่เคยเอาเป็นอัมพาตมาก่อนนะแบบมาเอากันละจะค่อยมาฮู้มาสังเกต <laughs> ว่าอันขาแม่เบื้องน้อยเบื้องใหญ่แล้วแบบมาบ่เว้าว่าแม่เป็นอัมพาตมาก่อนสมัยยังน้อยอะนะอัมพาตครึ่งซีกเนาะบ่ได้อัมพาตหมดเบื้องซ้ายหั้นอีหยังได้แบบแกล้งนี่แต่เบื้องขวาบ่ได้จะยืนซึ่งสิแม่แล้วก็เลยเฮ็ดให้แม่หั้นอ่ะมาถนัดซ้ายเนาะแบบถนัดซ้ายเพราะว่าอันจะแบบเบื้องขวาใช้งานบ่ได้แล้วพยายามเฮ็ดอีหยังกำซ้ายสินะเฮ็ดอีหยังข้างซ้ายสินะเบื้องขวาก็เลยเฮ็ดให้บ่ถนัดในการใช้งานเดี๋ยวนี้แต่ว่าเขียนหนังสือเขียนเบื้องขวาแต่ว่าเวลาเฮ็ดอันเดอหนักเฮ็ดอันเดอหนักๆจะเฮ็ดเบื้องขวาแต่ว่าถ้าเฮ็ดอันเดอเบาๆอันเดอแม่จะถนัดเฮ็ดเบื้องซ้ายแม่นบ่แม่
อืม
อืม <laughs> เอามาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะสามสิบปลายปีก่อนไปเวียงจันทน์โอ้แสดงว่าตะกี้คือสิเป็นข่าวดังขนาดนั้นออกออกวิทยุแม่เบิ่งคลิปเขาวะ
บ่บ่บ่
แม่เบิ่งหนังอยู่อันโทรทัศน์ นี่เนาะทุกคนก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังซื่อๆแบบ มาเว้าให้ทุกคนฟังซื่อๆ <laughs> แบบบ่ได้มีอันเดอเว้าซื่อๆอดีตเนาะอดีตมันผ่านมาเป็นแล้วนะ และย้อนเท้ากับความไปบัดนี้ สมัยน้องอู้เรียนปสาม น้องอู้หันไปโดดโดดหน้าต่างโรงเรียนและเฮ็ดให้ขาน้องอู้หันมีบาดแผล มีบาดแผลอาทิตย์นี้ละ มีบาดแผลอาทิตย์นี้ละ <coughs> มาเฮือนแล้วแม่เห็นบาดอยู่ขาแล้วแม่ถามว่าลูกไปเฮ็ดหยังมาสิหั้นนะ แล้วอู้หันบ่ตอบแม่ ละอู้หันล้มลงไปเป็นลมล้มลงไปเลย แล้วในในในความฝันตอนขณะที่อู้ล้มลงไปหั้นนะอู้ยังจื้อได้ฮอดเท่าทุกมื้อนี้ว่าอู้ขอบแม่ว่าลูกอยากนอนลูกสิไปนอนเด้อว่าสิแหละลูกไปขอนอนบ่อนแม่เด้อว่าสิแหละแล้วอู้หันไปนอนอยู่บ่อนแม่แล้วหลับเดียวแท้ว่าคือว่าอยากนอนอยากนอนสิเด้เออคือว่าอยากนอนอยากนอนแล้ววันนี้ล่ะ อัน พอดีรู้สึกนอนแบบกำลังหลับสิหั้นน่ะแล้วมีคนเอาน้ำมาใส่หน้าผู้ใส่หน้าผู้สิหั้นน่ะละฮูเมื่อขึ้นมาแล้วเอ้าไม่หยังคืออันพ่อคืออุ้มอยู่สิหั้นน่ะแล้วฮูเมื่อมาละพ่ออันอุ้มอยู่พ่ออัน ตัวอู้แข็งหมดเลยละอุ้มอยู่แล้วบัดนั้นละอัน พ่อหันเอาไปโรงหมอลองมื้อต่อมาละ เออบ่ฮู้ว่าสาเหตุอีหยังนะมันคือเป็นแนวนี้ไปกวดอยู่โรงหมอเมืองเขาเจ้าก็ว่าบ่มีหยัง บ่ได้ขาดอันอันเดอว่าซั่น หัวใจอีหยังก็ปกติอ่าความดันอ่าอันเดิมปกติหมดทุกอย่างเป็นเด็กน้อยตอนตอนนั้นน้องอูอยู่ปสี่ ประมาณเก้าปีเนาะ แล้วทีนี้ละ เก้าปีอะวะหรือแปดปีหรืออยู่ปสามปสี่วะโอ้ยบ่บ่จื้อละ <laughs> บ่ปสามกับปสี่แหละสองสองปีแหละ อ่า แล้วบัดนี้ล่ะ น้องอูแล้วไปโรงหมอไปโรงหมอมโหสถ ปีสองพันห้าหรือสอง สองพันหกวะน้องอูเข้าเวียงครั้งแรกทุกคนเข้าเวียงครั้งแรกไปโรงหมอมโหสถไปแล้วทีนี้ละอันได้อ่า ไปแล้วทีนี้ละอัน ไปโรงหมอมโหสถครั้งแรกเนาะไปอยู่ประมาณทิศหนึ่งแหละไปทิศหนึ่งบ่แม่นเขาไปทิศหนึ่งเอาแม่
อืมประมาณนิดนึง
อืออู้ไปโรงหมอมโหสถทิศหนึ่งไปบ่ได้เป็นอีหยังไงทุกคนไปซื่อๆไปกวดอยู่เวียงแล้วเขาเจ้าว่าน้องอูขาดธาตุขาดอ่ะวิตามินมากไหมว่าซั่นขาดมะกล้วย <laughs> ขาดวิตามินมะกล้วยน้ำว่าซั่นพ่อก็ไปขนซื้อมะกล้วยน้ำมาให้อู้กินเนาะตอนสมัยนั้นขนซื้อมะกล้วยน้ำมามาให้อู้กินอู้ก็กิน อู้ก็กินเลยเนาะอยู่ประมาณทิศหนึ่งตอนนั้นมีเงินไปเวียงจันทน์นั่นแม่อีแม่อีพ่อเขาเดินไปตอนนั้น
โอ้เป็นเป็นห้าหกหกเจ็ดแสนนี่บอกตอน
ประมาณ หกเจ็ด แสนกีบเมื่อ สิบปลายปีก่อนเนาะทุกคนปีสองพันห้าเมื่อสิบปลายปีก่อน ได้เงินไปโรงหมอห้าหกแสนกีบไปละเงินบ่พอแล้วไปเนาะ เงินบ่พอได้ได้ยืมเงินค่ารถอ่าพ่อลุงอยู่เวียงมา เออจื้อได้ไปเวียงครั้งแรกตื่นเต้นขนาดทุกคนไปเห็นอนุสาวรีย์ไปเห็นธาตุหลวงไปเห็นอันเดอตื่นเต้นเอาแท้เอาว่า <laughs> นี่เนาะ <laughs> ประมาณนั้น คือตอนนั้นหั้นบ่กล้าบอกเด้ว่าตัวเองหั้นไปโดดล้มละหัวเข่าแตกหั้นนะแท้จริงบอกแม่แล้วก็แล้วว่าอันไปโดดบ่องเยี่ยมล้มละอันหัวเข่าแตกจั่งซี้แล้วก็แล้วแม่ก็สิบ่ได้เว้านะแม่ก็สิฮ้ายหน่อยหนึ่งอันนี้หั้นอ่าเว้าจั่งซั้นไปแม่สิฮ้ายขึ้นมาละล้มตึงสลบบ่รู้เมื่อเนาะทุกมื้อนี้อู้ก็ค่อนข้างว่ายังแบบเป็นคนคล้ายๆแบบอ่าหัวใจแบบอ่อนแอนะแบบจะว่าจิตคล้ายๆเป็นคนแบบจิตตกง่ายนะทุกคนคันสมมุติแบบมีคนอิหยังที่มาเว้าแบบกระแทกแดกดันแบบอ่ากระทบจิตใจหรือว่าได้รับข่าวบ่ดีหั้นน่ะสิแบบวาบลงไปเลยหั้นน่ะสิเป็นแบบว่าวาบเลยน้องอู้ก็บ่เข้าใจความรู้สึกว่าสิอธิบายแนวใดหั้นน่ะแบบคันว่าคิดอีกแง่หนึ่งมันก็น่าจะคล้ายๆจิตตกเนาะจิตตกแบบวาบลงไปแล้วเราจะโตอ่อนบ่มีแรงแล้วก็สิแบบอ่าบ่มีแรงแล้วก็คิดแบบมันบ่มีแรงหั้นน่ะเออมันจิตตกวาบไปแบบนี้หัวใจเราสิวาบแล้วหน้าเราสิเหลืองหั้นน่ะมันสิเป็นประมาณนี้เนาะเวลาเรามีเรื่องแบบอ่าที่แบบกระทบจิตใจหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเราได้รับข่าวร้ายน่ะน้องอู้จะเป็นประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็พยายามแบบว่าได้ยินข่าวแบบใดก็สิพยายามแบบตั้งสติอันใดอยู่ทุกมื้อนี้น้องอู้ก็มักเป็นตอนน้องอู้อยู่เวียงน้องอู้ก็เคยตอนสมัยน้องอู้เรียนอยู่เวียงน้องอู้ก็เคยเป็นลมเนาะเป็นลมสองเทื่อเนาะเป็นลมสองเทื่อเป็นลมอยู่ห้องน้ำทุกคนลุกขึ้นมาเองเลยอ่ารู้สึกว่าแบบลมวุบลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาเองซี้นะอืม <laughs> ตอนนั้นจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นแต่ก่อนมันอาจอยู่เวียงอาจจะเหตุผลที่ว่าเราแบบพักผ่อนบ่เพียงพอแบบบางเทื่อมันมีเวลาว่างหลายเราหลังจากที่เราเรียนหนังสือแล้วเราเฮ็ดอ่า homework หรือว่าเฮ็ดการบ้านเฮ็ดเวียกบ้านอิหยังแล้วที่อาจารย์ส่งให้หั้นน่ะเราก็เอาเวลาที่เหลือหั้นเบิ่งหนังหรือว่าอันเดออันเดอหั้นนะส่วนหลายน้องอู้จะบ่ค่อยออกห้องบ่ออกบ่ออกไปไสจะมักเบิ่งหนังช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะช่วงเรียนปีหนึ่งปีสองหั้นน่ะปีสองหั้นน่ะจะบ่ไปไสจะมักเบิ่งหนังเบิ่งอันเดอหั้นน่ะแต่ว่ามาพอปีสามแล้วมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนตัวเองจะออกไปเลาะหลายขึ้นออกไปออกกำลังกายอันเดอหลายขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้แบบเออบ่บ่เป็นหั้นน่ะแบบบางเทื่อเราเบิ่งหนังอันเดอหลายสุขภาพเราอ่อนเพลียแล้วแบบวุบลงบาดเดียวหั้นน่ะรู้เมื่อมาก็คือแบบตัวเองนอนอยู่ห้องน้ำแล้วกูนอนอิหยังอยู่นี่ซี้หั้นนะมันจะเป็นแบบนี้หั้นน่ะตอนสมัยปีหนึ่งปีสองแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นมาคิดเบิ่งว่าตัวเองน่าจะเป็นที่ตัวเองบ่รักษาสุขภาพแบบเบิ่งหนังเบิ่งหนังดึกหรืออันเดอนอนดึกซี้หั้นน่ะแล้วก็เลยแบบเปลี่ยนหันมาแบบบ่นอนดึกก็กินข้าวให้ถูกทุกสามคาบเพราะอยู่เวียงจะบ่ค่อยกินข้าวทุกสามคาบแล้วก็อ่าจะแบบมีเวลาว่างหลายก็ว่าถ้ามื้อใดบ่ได้ไปเรียนหรืออันใดก็จะใช้เวลาการเบิ่งซีรีส์เบิ่งหนังหั้นน่ะอืมแบบนี้แล้วก็บางเทื่อก็ <clears throat> เบิ่งอ่าเขาเจ้าสอนหั้นน่ะเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วถ้าว่าเรามีเวลาว่างหลายเรานอนสายหลายแล้วมันเฮ็ดให้ตอนกลางคืนเราจะบ่อยากนอนน่ะประมาณนี้นะ <laughs> นี่เว้าหลายก็บ่ได้กินฮอดหมี่เนาะหมดละ อืมเจ้า <laughs> ตอนนี้กะ มันก็สิเดึกแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าอันน้องอูอัดแล้วน้องอูก็จะอัพลงเลยเนาะให้แบบทุกๆคนคิดฮอดเนาะคลิปนี้น้องอูกับศิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อวันนี้อูกับแม่บ่ได้เฮ็ดหยังกินเนาะแม่กินของกินเก่ามื้อสวยส่วนอูก็กินต้มมี่เนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนน้องอูเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย